มูลีมูลีเขาอีกแล้ว กลับจากวันแข่งเรือ แล้วจะให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะครับพี่น้องกลับกล้องจั่งใดน้อบัดนี้ นี่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปล้างแอร์รถยนต์นะครับ ก็ถ้าเรา โอ้ หมายถึงว่า ล้างแอร์รถยนต์นี่มันก็เหมือนระบบร่างกายเราเนาะ ถ้าแอร์มันตันก็เหมือนร่างกายเราผิดปกติ แอร์มันก็จะทำงานได้แบบบ่เต็มร้อย ก็เหมือนร่างกายก็ทำงานได้บ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ก็ต้องไปทำความสะอาด ก็เหมือนเราไปเข้าโรงบาลหรือว่าการรักษาสุขภาพ มันก็คือคือกันเนาะ โชเฟอร์เรานะครับ ซุ ตึงวันนี้จะขับรถใจร้อนมาก ต้องทำประกันชีวิตนะครับพี่น้อง ค่อนข้างใจร้อน แต่หน้าหนาวนี่ใจร้อน ตะกี้ก็ใส่กับหมามาแล้วเจ้า บ่รู้เป็นจะใดพ่องมาเดี๋ยวนี้ ถ้าจะนอนเหง่งๆอยู่พู้นละ นางก็น่าจะเป็นคนรู้กำอยู่นะ นางจะข้ามแหละ แต่ว่ารถคันหน้ามันออกมา แล้วคันนี้แซงไปพอดีไง นางจะข้ามบ่ป๊นก็เจอคันนี้อีก ตั้ม เลือดนางติดรถมาเลย น่าสงสารนางมากเลย ภาวนาบ่ให้นางเป็นหยังเยอะ ก็แค่ปากแตกแหละ คิดดู เนาะ ปลอบใจตัวเองไว้ ถือว่านางมาชดใช้กรรมให้เราแล้ว ดู ธรรมะ แต่ก่อนน่ะ อะไรหยังเกาะ ไปกับเปื้อน ถ้าคนใดที่อู้แบบธรรมะเข้ามาเนี่ย โด่ ธรรมะ อีผีบีบ ผีบีบ สองข้างทางอยู่แถวนี้ก็จะมีการปลูกมันเด้อพี่น้อง นี่ก็จะเป็น เอ้ย ปลูกมันดีกว่า ปลูกยาง ต้นยาง ต้นอะหยังเกาะ ต้นสักบ่ เขาเรียกต้นสักบ่ ต้นสัก นี่เป็นเส้นทางที่จากอำเภอน้ำยืนไปอำเภอน้ำขุ่นนะครับ เป็นแบบนี้ สามารถทะลุไปตัวจังหวัดอุบลราชธานีได้ และระหว่างทางที่จะไปจากน้ำขุ่นไปน้ำยืนนั้น ก็สามารถเลี้ยวขวา เข้าไปอำเภอกันทรลักษ์ได้ โดยผ่านบ้านด่านก่อน บ้านที่ผมพักอาศัยอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่หนทางบ่ค่อยดีครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ เออว่ะ สังเกตตั๋วเก่าว่าเวลาอู้ภาษาเหนือเนี่ย ก็จะเอาภาษาอีสานเข้าไปแทรกแซงด้วย เออ ด้วยอีว่ะ มันเป็นหยัง สภาพอากาศวันนี้ ยี่สิบ ธันวาคม อากาศท้องฟ้าเปิดโล่งนะครับ ไม่มีเมฆเลย เหมาะกับการบิน ช่วงสถานการณ์โควิดจะนี่ก็หนทางเงียบเหงาเนาะ บ่รู้บ้านเขาเปิ้นก็บ่มีคนเดินคนแอ่ว เอาละ เอาละมึง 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 อยู่บ้านไผบ้านมัน ไปไหนเจ้าละออน วันนี้ก็แวะมาทักทายกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ก็วันว่างๆที่บ่ได้ตั้งใจแหล้วครับ บ่มีหยังจะมาอู้ให้ดูให้ฟัง เดี๋ยวคลิปหน้าเราน่าจะมีอิหยังมาอู้ฟังเกี่ยวกับการดำรงชีวิตเนาะ บ่ว่าจะเป็นการอยู่บ้านเราที่เคยเอาให้ดูนะครับว่าการปลูกผักหยังอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูสวนผักว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าตอนนี้มีศัตรูมาใหม่ ทั้งเป็ดทั้งไก่นะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับแฟนเพจ พี่น้องปั๊มตรง Channel ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ